สวัสดีครับผมครูเอกนะครับประจำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับผม สวัสดีเช้าวันอังคารที่หนึ่งกันยายนนะครับวันนี้วันหวยออกนะใคร ที่ คาดหวังตัวเลขใดขอให้ถูกตัวเลขนั้นนะครับ <laughs> โอเคนะครับแล้วก็ วันนี้เป็นนิมิตหมายอันดีสำหรับชั้นเรียนนะในชั้นเรียนเลขพยากรณ์คือวันนี้เป็นเรียนวันแรกนะครับเป็นเรียนวันแรกนะ ก็ณเวลาที่ผมอัดคลิปเนี่ยยังไม่ได้เรียนแต่มันเป็นช่วงก่อนก่อนหน้าที่จะถึงเพราะว่าจะสอนประมาณทุ่มหนึ่งนะครับประมาณทุ่มหนึ่งของตอนเย็นเป็นวันแรกก็ตื่นเต้นพอสมควรนะครับ ก็ รุ่นนี้ก็จะทำให้เต็มที่นะจะพยายามถ่ายทอดจริงๆเพราะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ คิดใหม่ทำใหม่เลยเนื้อหาอาจจะมี ซ้ำจากรุ่นก่อนๆบ้างแต่ว่าจะมีเนื้อหาใหม่เข้ามาเสริมให้ ให้ขยายความเกี่ยวกับการตีความเรื่องของตัวเลขในการดูโทรศัพท์มือถือแล้วก็ดูเลขในเรื่องอื่นๆเพิ่มเติมด้วยนะ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ปีนี้ไม่ทันก็รอปีหน้าเลยนะ <laughs> ครับผมอ่ะโอเควันนี้นะครับเป็นเลขกลุ่มที่ขอมาทางชั้นเรียนนี่แหละครับก็คือเจ็ดเก้าสองหก เจ็ดเก้าสองหกนะครับครูเอกตั้งชื่อว่าค่อยคิดค่อยสร้างจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันนะครับผมค่อยคิดค่อยสร้างนะครับเลขกลุ่มนี้ประกอบไปด้วยเลขคู่สามคู่ก็คือ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด สองเก้าเก้าสอง แล้วก็สองหกหกสองนะครับผมทั้งสามคู่นี้ครูเอกทำรีวิวไว้แล้วสามารถกลับไปดูย้อนหลังในเลขกลุ่มนี้ได้นะครับผมหรือใครต้องการจะดูเลขกลุ่มสามตัวนะครับก็ประกอบไปด้วยกลุ่มเจ็ดเก้าสอง สองเก้าเจ็ด แล้วก็หกสองเก้าเก้าสองหกนะครับทั้งเลขคู่และสามตัวทำไว้เรียบร้อยแล้วกลับไปดูย้อนหลังได้แต่ส่วนใหญ่แล้ว ที่ผม เห็นน่ะเวลารีวิวจริงๆเวลาฟังจริงๆอ่ะ ส่วนใหญ่จะชอบมาดูเลขสี่ตัวเพราะว่ามันได้อ่านเป็นตำแหน่งตำแหน่งนะครับพอมันตำแหน่งตำแหน่งแล้วเขามันก็จะไม่ค่อยเหมือนอ่ะไม่เหมือนชาวบ้านแน่นอนเพราะผมไม่อ่านเลขคู่ผมอ่านตามตำแหน่งแล้วไล่ไปตามเนี่ย ผมมองว่าการทำนายลักษณะของตำแหน่งเนี่ยมันดูแม่นกว่า มันดูแบบเจาะลึกมากกว่ามันไม่มันตัดสิ่งที่เรียกว่าคำทำนายแบบภาพรวมออกเยอะเยอะๆที่มันจะเยอะเกินไปอ่ะก็มาอ่านเฉพาะจุดที่โฟกัสด้านหน้ากับด้านหลังอะไรอย่างเงี้ย คนเลยชอบกันมั้งผมก็ไม่แน่ใจนะ <laughs> ส่วนใหญ่จะมาดูสี่ไม่กลับไปดูสามไม่กลับไปดูสองแล้วนะครับมาดูสี่ตัวไปเลยมันจบๆประมาณนั้นนะครับแล้วใครที่ขอมาก็รอหน่อยนะครับอ่ะ เจ็ดเก้าสองหกครับ ค่อยคิดค่อยสร้างแน่นอนเพราะพูดถึงความคิดก็พูดถึงสี่ตัวหลังก่อนแล้วกันนะครับลงท้ายเลขสี่ครับ เอ้ยลงท้ายเลขหก ลงท้าย เป็นเจ็ดเก้าสองหกเนาะ ลงท้ายเลขหกครับ จุดเด่นของการที่มีลงท้ายเลขหกก็คือมีความคิดความอ่านที่เป็นของตัวเองมากๆนะครับ ก็มีความคล้ายคลึงกับเลขห้าคือคิดพิจารณาสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาแต่ สิ่งที่เขาพิจารณาเนี่ยมันจะ ดูง่ายกว่าเลขห้านิดหนึ่งตรงที่ว่า เขาจะพิจารณาเฉพาะเรื่องที่เขาสนใจ ไม่ใช่ไม่เหมือนเลขห้านะเลขห้าเนี่ยสนใจไม่สนใจไม่รู้ พิจารณาหมด แล้วค่อยมา ดูอีกทีว่าอันไหนเหมาะอันไหนไม่เหมาะแต่ถ้าเป็นหกเนี่ย พิจารณาเฉพาะเรื่องที่ตัวเองสนใจเท่านั้น ไม่สนใจนี่ปล่อยผ่านไม่เสียเวลา ความช้าเนี่ยมันไม่ได้ช้าเพราะว่า พิจารณาเยอะแต่มันช้าเพราะว่าเขากำลังเลือกอยู่ แล้วมันต้องดีที่สุดไง แล้วมันต้องเป็นสิ่งที่เขาชอบด้วยมันก็เลยนานหน่อย หลายคนที่มีเลขหกท้ายส่วนใหญ่ก็จะเจออาการแบบนี้แต่ไม่ใช่การพิจารณาแบบ รายละเอียดดีเทลนู่นนั่นนะก็คือเหมือน เหมือนเวลาเราชอบ สมมุตินะเราชอบ เราชอบอ่ากระเป๋าแบรนด์เนมสักแบรนด์หนึ่งคือเราชอบแบรนด์นี้แหละแต่เราชอบทรงนี้ แต่พอดีไอ้ที่มันลดราคาเนี่ย สมมุตินะมันจะเป็นรุ่นที่แบบใกล้เคียงกับรุ่นที่เราจะซื้อแต่ว่า มันไม่ใช่รุ่นนั้นน่ะ นึกภาพเคยนึกใครซื้อของน่าจะนึกภาพออกนะ เลขหกอาจจะค่อนข้างพิจารณา คือไปประมาณถ้าเกิดว่าเป็นเลขอื่นนะที่บอกว่าเอ้ยถึงแม้มันจะชื่อคนละรุ่นนะ แต่ว่าเอ้ยนี่มันสวยนะลดราคาด้วยโอ้โหราคาแล้วก็ยี่ห้อนี้เหมือนกันนะอะไรเงี้ยแป๊บหนึ่งก็จะเอาละมีความรู้สึกว่าก็อย่างน้อยก็ยี่ห้อเดียวกันอะไรเงี้ยแต่เลขหกไม่ มันต้องใช่ไง <laughs> ความที่มันนานคือมันต้องใช่ นึกออกใช่ไหมครับเพราะนั้นก็ลองไปเปรียบเทียบกับเรื่องอื่นในชีวิตดูว่าเลขหกท้ายจะประมาณคือมันต้องใช่เท่านั้นนะ มันอาจจะกลายเป็นเลขหัวแข็งในเขาเรียกว่า หัวแข็งระดับหนึ่ง แต่ก็เพื่อตัวเองอ่ะแต่คือแต่แต่สำหรับผมผมมองว่ามันเป็นคนที่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดอ่ะ แต่ช้าก็ไม่เป็นไร <laughs> และอย่างเขาเป็นธาตุธาตุน้ำไปเขาก็ใจเย็นถ้าไม่ได้ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรรอได้อะไรเงี้ย เออประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้นนี่คือหกท้าย แต่ถามเรื่องเด่นเรื่องอื่นคือมีจินตนาการดีตั้งใจ ตั้งใจเวลาทำอะไรสิ่งที่ชอบจะตั้งใจมากตั้งใจดีมากๆเลยนะครับส่วนไอ้เรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เวลาเขาทำอะไรมันตอบโจทย์ตัวเองมันสบายใจอ่ะ อืมนี่ก็ข้อดีแต่ข้อด้อยก็อย่างที่บอกไป มันช้าช้าเพราะเลือกเยอะ <laughs> อย่างที่สองคือนอก เป็นเลขที่ค่อนข้างเอาแต่ใจนะผมจะบอกไปเลย ที่เป็นด้านด้านลบอีกอย่างหนึ่งคือถ้ามันไม่ได้ก็ไม่เอาอะไรเงี้ย <laughs> แต่ก็ดีว่าการเอาใจของเขามันไม่ได้ไปเบียดเบียนคนอื่นเช่น สมมติว่าไม่ได้บางคนจะเอาไม่จะเปลี่ยนจะเปลี่ยนไปเขาจะแบบจะไม่แบบมันจะไม่แข็งแต่แบบว่า เหมือนจะหาชั้นเชิงว่า ก็ชอบนะแต่เดี๋ยวเอาไว้ก่อนละกันเออจะมีวิธีการคิดแบบนี้ แบบคิดแบบง่ายแบบไม่อยากให้กระทบกระเทือนใครบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นจริง แต่ถามว่าจะให้เปลี่ยนแบบบอกให้คนเลขหกท้ายเนี่ยเปลี่ยนใจยากยากมากถ้าเขาไม่ชอบอยู่แล้วนะครับอ่านี่คือเลขท้าย ตำแหน่งต่อมาครับ ตำแหน่งต่อมา เป็นเลขสองนี่นี่ แนวคิดการพิจารณาต่างๆเนี่ยนะครับเปิดกว้างนะมองภาพรวมเก่งนะครับเป็นคนที่มีจินตนาการในการมองว่าคนที่เขามองเข้ามาเนี่ย หรือว่าเขากำลังพิจารณาเรื่องไหนอยู่เนี่ย รู้สึกว่า มันจะต้องทำยังไงประมาณไหนให้มันลงตัวอย่างพอดิบพอดี อ่าให้เรานึกถึงหน้าเอ้ยนึกถึงเลขคู่ห้าหกที่เราเคยใช้ใช้กันเยอะๆห้าหกไทย สองหกจริงๆผมว่าไม่ต่างหรอกแต่ดูละมุนกว่าความคิดมันจะดูซอฟต์กว่า มันจะไม่ต้องมีหลักมีเกณฑ์มีขั้นมีตอนจนมากเกินไปเอาแค่แบบว่าพอไปได้ พอทำได้ แต่ว่าแน่นอนพอมีเรื่องหนักๆหนาๆเนี่ยเลขสองหกอาจจะแบบ อาจจะแบบไม่ได้แบบ ตัดสินใจอะไรดูแบบมีขั้นมีตอนเยอะจนแบบว่ามันต้องรัดกุมอะไรเงี้ยคือเขาก็แบบพอทำได้บ้างอันไหนไม่ได้เขาก็ปล่อยผ่านไปเลยอ่ะเขาไม่ได้มานั่งทู่สีดำนึกออกใช่ไหมเขาปล่อยผ่านไปเลย คือเน้นเอาง่ายเอาสบายเอาลงตัวเอาเข้าใจ ถ้าเกิดว่าอะไรยากๆเกินไปรอก่อนแล้วกัน <laughs> ผมว่าคนใช้รถสองหกท้ายมันเป็นเน้นความสบายใจ อืมถ้าไม่ได้สบายใจก็ไม่เอา เพราะฉะนั้น หลายคนมองว่าสองหกมันจะอ่อนไหมคือจริงๆแล้ว ถ้าถ้าคุณเป็นคนที่คิดว่าชีวิตมันเครียดมันเยอะ ถ้าสองหกผมว่าก็โอเคนะมันก็ไม่เครียดไง <laughs> มันก็ค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆคิดที่มันตอบโจทย์ตัวเองอะอะไรไม่ตอบโจทย์ก็ปล่อยไปอะไรเงี้ย แต่ถามว่าใจอ่อนช่วยคนไหมผมมองว่าไม่ขนาดนั้นนะถ้าดูจากตำแหน่งเนี่ยเพราะว่าเลขหกท้ายมันไม่ใช่คนใจอ่อนอยู่แล้วแค่วิธีการมันแบบซอฟต์ๆไม่ค่อยไปไปอะไรกับใครแค่นั้นเอง คือไม่ได้เห็นด้วยทั้งหมดแต่ก็ไม่ต่อต้าน เอางี้แล้วกันผมอธิบายแบบนี้เวลาที่ใคร แบบไปขอความช่วยเหลือคนสองหกส่วนใหญ่แล้วมักจะได้คำตอบที่ดีๆเสมอแหละเพราะว่าเขาจะแบบ อ่ะฟังว่ามาว่ามาเออแล้วเขาก็อธิบายให้ฟัง อะไรอย่างเงี้ยคนที่เวลาไปปรึกษาคนเลขสองหกถึงชอบไง ได้คำตอบหมดแหละเขารู้หมดแหละแต่ว่า ถ้าจะไปบังคับให้เขาแบบมา คือบังคับให้คนสองหกเห็นด้วยเห็นตามไม่ใช่แต่ถ้าไปขอคำปรึกษาคนสองหกก็ได้ ประมาณนี้ได้เอออันนี้ในมุมมองหนึ่งนะครับ ส่วนตำแหน่งต่อมานะครับพอขยับมาอีกนิดนึงเป็นเลขเก้า ค <coughs> ราวนี้ พูดถึงวิธีการคิดของเขาก่อนว่าพอเขาคิดแบบง่ายๆสบายๆเอาที่ลงตัวเขาจะค่อยๆทำมันอย่างที่แบบเอ้ย อย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมเขาจะทำถ้าเป็นตัวเขาเองทำเรื่องของเขาเองอ่ะผมว่าดี ไม่ได้ไปทำกับคนอื่นนะผมว่าดีจินตนาการดูหลากหลายมีแนวทางเยอะแยะมากมาย ที่มันทำให้ตัวเองรู้สึกสบายใจเขาทำให้ตัวเองสบายใจได้เก่งมากสำหรับคนเก้าสองหกนะ แต่ถ้าเกิดว่าต้องไปแก้ปัญหาให้ใครต้องไปที่ปรึกษาใครต้องไปอยู่ร่วมกับใครหรือต้องไปต้องอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่เขามักจะ แก้ปัญหาได้อยู่เรื่อยๆแต่ว่าพอนานๆเข้าทำไปบ่อยๆเข้าเขาจะไม่ค่อยโอเคละเขารู้สึกแบบต้องหาความปลีกวิเวกเป็นของตัวเองหน่อย มันไปช่วยคนอื่นมากก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีอาการแบบ หงอยๆหน่อยถ้าไปแบบกับคนเยอะๆแต่ถ้าไม่ได้อยู่กับคนเยอะๆทำเลยตอบโจทย์ทางว่าดี นะครับแล้วก็ทีเด็ดสุดสำหรับเลขกลุ่มนี้นะ คือพื้นฐานเป็นเลขเจ็ด เวลาเขาคิดเขาทำอะไรพอเขาค่อยๆทำแต่เขาทำจริงจังนะ ถ้าเป็นเรื่องของเขาเองนะเขาทำจริงจังมาก ผมชอบที่ว่าได้คิดค่อยๆคิดค่อยๆเป็นอย่างที่ตัวเองอยากจะทำแล้วก็ฝัง ลงไปในการวิธีปฏิบัติทำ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 คนเนี้ยระยะยาวเนี่ย ทำอะไรมักจะสำเร็จ อยู่เสมอ เพราะเขาจะไม่ได้เร่งเสียทีเดียวแล้วเขาก็จะไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรเขาจะไม่ได้แบบว่า ทุกอย่างมันแบบสมมุติว่าเราขับรถไปที่หนึ่งแล้วสมมุตินะสมมติอันนี้ผมสมมุติเงินเราไม่พอ อ่าน้ำค่าน้ำมันรถเราไม่พอ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ต้องคือเวลาไม่ต้องคิดเรื่องไหนมากน้ำมันรถไม่พอเขาจะไปไปอยู่ที่ที่ที่แบบว่าโอเค ถ้าเราอยากจะไปตรงนี้เราไปอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งหาเงินก่อน นะครับหาเงินก่อนหาเงินทำนู่นนี่นั่นขายกาแฟกาแฟหรืออะไรก็ได้เพื่อจะมีตังค์แล้วค่อยไปต่อ เขาจะเป็นคนประมาณเนี้ย คือไม่ได้เร่งรีบว่าจุดหมายมันต้องเสร็จภายในทีเดียว เขาเป็นคนที่ทำระยะยาวๆได้ดี ระยะยาวได้ดีนะครับ อ่าคือตัดสินใจอะไรก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแหละแต่ว่าก็ตั้งใจทำแล้วก็ทำได้นานๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าให้ตุ้มเดียวหนักๆเปลี่ยนชีวิตปุ๊บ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 อันเนี้ยไม่ได้ยาก ค่อนข้างยากนะครับ เขาไม่ค่อยชอบ นะเลยกลายเป็นที่ที่มาของที่ผมเขียนไว้ว่า ค่อยคิดค่อยสร้าง อืมไม่ต้องรีบ <laughs> อยากจะขับรถไปที่ไหนสักที่หนึ่งอ่ะไม่ถึงอ่ะพักก่อน เดี๋ยวรอเงินมาหรือนู่นนี่นั่นทำอะไรอ่ะพอมีแล้วค่อยไปต่อ <laughs> ประมาณเนี้ย เออนะครับเหมือนวิ่งมาราธอนอ่ะ หยุดก่อนก็ได้ <laughs> ไม่ไม่ได้ไม่ได้จับเวลา <laughs> เขาไม่ได้ว่า <laughs> หรือถ้าเกิดว่าเอ่อมุดตั้งเป้าหมายว่าจะวิ่งวันนี้ อ่าแล้วแบบมันไปไม่ได้มันแบบเอ้ยร่างกายไม่ไหวอ่ะไม่เป็นไรงานนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวฝึกซ้อมร่างกายใหม่รอบหน้าค่อยวิ่งต่อนะคือเขาจะไม่ได้ซีเรียสกับขนาดนั้นแต่ถามว่ายังวิ่งอยู่ไหม ก็ยังวิ่งอยู่ครับ นึกภาพออกไหมเออเป็นคนเนี้ยค่อยๆเป็นค่อยไปสำเร็จเมื่อไหร่ค่อยว่ากันนะครับอ่ะนี่คือเลขท้ายแล้วแต่คนชอบเนาะเจ็ดเก้าสองหกนะครับส่วนด้านหน้าอันนี้บุคลิกที่ผมชอบ ดูนิ่งๆเงียบๆเหมือนแบบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาแต่เวลาที่เข้าไปสัมผัสได้พูดคุยได้พิจารณาได้คุยอะไรกันเนี่ยจะรู้สึกว่าไอ้คนคนนี้ พูดดีอ่ะ เข้าใจง่าย แต่เห็นภายนอกจะรู้สึกเหมือน ไม่อยากจะเข้าใกล้เหมือนไม่อยากจะคุยเหมือนเขานิ่งเงียบๆอย่างเงี้ย เหมือนไม่รู้ แต่จริงๆเขารู้ไง <laughs> พอเข้าไปคุยจริงแล้วเขารู้พูดดีด้วยตอบดีด้วย นะครับเรียกว่าเป็นบุคลิกที่แบบซ่อน ซ่อนอยู่ข้างในนะครับไม่ค่อยอยากยุ่งกับใครมัน introvert อะ แต่คุยได้นะแต่คุยได้ ผมว่าก็แล้วแต่คุณชอบนะเพราะว่าเขาแต่งตัวดีด้วยคือถ้าเอาเรื่องบุคลิกการแต่งกายแต่งตัวดีแต่งตัวสวยแต่งตัวหล่อเลยล่ะเนียบสะอาดนะครับแต่แค่เขาแค่ไม่ได้แบบอาจจะมีอาการเขินอายนิดๆนะครับเพราะเปิดหน้ามันเจ็ดเก้าสองเนาะแต่แบบว่าแต่พอได้พูดได้คุยก็โอเคเลยนะครับอ่ะบุคลิกก็ประมาณนี้อันนี้คือด้านหน้ากับด้านหลัง นะครับส่วนเรื่องต่อไปเรื่องของการเงินภาพรวม เป็นคนที่เก็บหอมรอมริบได้ดี หาได้เรื่อยๆ หาได้เรื่อยๆถามว่าหาได้ทีละเยอะๆไหมก็เขาเป็นคนที่มองภาพก่อนสมมติว่าปีเนี้ยจะหาได้ประมาณเนี้ยจะต้องทำยังไง ก็จะวางแผนไว้แล้วก็เก็บเก็บ ไปเรื่อยๆนะครับเรื่องหากับเรื่องเก็บผมมองว่าทั้งเลขกลุ่มเนี้ย ทำพร้อมกัน อ่าเขาจัดการบริหารการเงินไปพร้อมกัน เต็มสิบนะภาพรวมทั้งหาทั้งเก็บนะ ผมให้เก้าผมชอบกลุ่มเนี้ย นะครับ แต่ที่ขาดไปนี่คือบางบางทีอะพอมันไม่หกท้ายมันอาจจะมีการใช้จ่ายอยู่บ้างขาดไปหนึ่งนะครับประมาณนี้ผมชอบผมชอบภาพรวมให้เก้าเลยนะครับสุดท้ายเรื่องของความรักอันนี้มองระยะยาวค่อยๆคบค่อยๆหา ไปดีกว่าไม่รีบ <laughs> แต่ถามว่าบุคลิกภายนอกดูดึงดูดไหม ก็มันถ้าเป็นบุคลิกจริงเขาเป็นคนนิ่งๆไม่ค่อยพูดไงถ้าใครชอบสายเงียบๆไม่ค่อยเถียงไม่ค่อยอะไรเงี้ยเออเรื่องนี้ตอบโจทย์แต่ถ้าใครชอบความสนุกสนานเฮฮาตลอดเวลาดู alert อันนี้ไม่ใช่คนละเรื่องกัน <laughs> สไตล์ก็อาจจะแล้วแต่คนชอบนะครับแต่ถ้าเรื่องของความรักเอาเรื่องของความรู้สึกเนี่ยเป็นคนที่มองคนระยะยาวมากกว่าจะไม่ใช่แบบมองแค่สั้นๆนะครับก็ค่อยๆคบถ้าเข้ากันได้ค่อยไปต่อประมาณนี้สำหรับเรื่องของความรักนะครับอ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกันนะครับสำหรับห้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็ทางช่อง YouTube นะส่วนวันนี้วันพิเศษนะครับก็คือวันเรียนวันแรกใครที่สมัครเรียนเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวหนึ่งทุ่มเจอกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ครูเอกด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ